สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้พามาชมพญานาค วัดป่า หนองขุน ตำบล นาโก อำเภอป่าติ้วยโสธร ตรงนี้เป็นลานกว้าง เคยเป็นตลาดนัด แต่ทุกวันนี้ ช่วงโควิดเลยไม่มีพ่อค้าแม่ค้า เนื่องจากปิดตลาด ตามร่มไม้นั่นก็เป็นนักเสี่ยงโชคกำลังเลือก รางวัลกัน อ่ะ กลับมาดูพญานาคกันต่อครับ ดูข้างๆ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังแล้วก็เดิน อ้อมพญานาค ดูให้ทั่ว พญานาคสององค์นี้ก็สวยงามมาก ได้ข่าวว่าช่างปั้น มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ คงหลายๆที่ ที่ได้ปั้นมาแล้ว ที่เป็นพญานาคดังๆตามวัดต่างๆ เพราะดูแล้ว คล้ายๆกัน ทั้งลวดลายทั้งสี จะเหมือนๆกัน คงจะเป็นช่างคนเดียวกัน ผมก็ได้ไปดูมาแล้วหลายที่ เช่นภูสิงห์ ภูกุ้มข้าว หรือแม้แต่ พญานาคลุงพลบ้านกกอก ก็ไปดูมาแล้ว ผมชอบดูพญานาคครับ ทั้งๆที่ มันไม่เคยเห็นตัวจริง ดูรูปปั้นไปพลางๆว่ากันไปพญานาคก็คง เป็นงูใหญ่ งูชนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นแหละครับ ใหญ่มากเลยเรียกพญานาค อ่ะพากันคราวนี้พาเดินชมตั้งแต่หางพญานาคยันหัวพญานาค ทั้งชายไอ้ทั้ง ด้านซ้ายด้านขวาเลยครับ เดินรอบๆไป ดูก็สวยงาม ปั้นแต่งอย่างดี สองพ่อลูกนี้ก็ ยืนเพ่งอยู่ หลังจากผมถ่ายคลิปเสร็จแล้วผมก็ไปถามว่า ได้ตัวไหน <laughs> เขาก็ยิ้ม ได้เลขเด็ดเหมือนกันนะ เขาบอกเพ่งนานๆเดี๋ยวเห็นตัวเลข <laughs> ว่าอย่างนั้น อ่ะก็ว่ากันไปนักเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ สวยงามครับ พญานาคคู่ บางแห่งก็พญานาคเดี่ยวไม่มีคู่ ตรงนี้ใครผ่านไปผ่านมา ไม่ควรพลาดครับ ลงไปถ่ายรูปเช็คอิน มีที่เช็คอินหลายที่ด้านหลังก็นั่นแหละเป็นชื่อของหมู่บ้าน ส่วนอีกที่หนึ่งก็เป็นรูปหัวใจ ผ่านมาแล้วยังยังไม่แน่ใจ ผมก็ได้ไปยืนถ่ายตรงนั้นแหละ สวยงามครับ ไม่สวยงามจนบรรยายไม่ถูก ไม่รู้จะบรรยายยังไง เพื่อนสมาชิกต้องดูเอาเองครับ ตั้งแต่หัวจดหาง สีทองอาราม แต่วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ค่อยมีแดด เลยเดินเลยเดินชมสบายหน่อย ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
มีเป็ดมีอะไร
ขอบคุณมากที่ติดตามชมจนจบครับ